เปิดโฉมหน้าเฟซอวตารพี่น้องคะหลังจากที่นะคะแฟนคลับ FC หลายคนก็สิได้เห็นมาแล้วนะคะทาง Facebook ของบอสนกพงศกรค่ะที่มี คลิปที่บอสนกนะคะเพิ่นพูดคุยกับเจ้าของเฟซอวตารค่ะซึ่ง ตั้งชื่อเฟซว่าแพตตี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะเจ้าของ Facebook อวตารคนนี้นะคะแล้วส่วนสิ่งที่อยากจะนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะอยากให้แฟนคลับ FC ค่ะมาฟังค่ะความมีเมตตา ของบอสนกพงศกรพี่น้องค่ะคือรู้ทั้งรู้ค่ะว่านี่คือเจ้าของคนที่ทักเขามาด่าเพิ่นทักเขาไปด่าน้องอาอายสกุณาพรแล้วก็ทักเขาไปปั่นป่วนทีมงานเสียงวิหกหลายๆคนพี่น้องแต่การพูดคุยของบอสนกพงศกร ที่คุยกับเจ้าของเฟซนี่ค่ะพี่น้องคะอยากสิให้พ่อแม่พี่น้องได้มาฟังนะคะต้องขออนุญาต ไปย่างเพจของบอสนกพงศกรนะคะ ของ Facebook ของบอสนกพงศกรค่ะที่เพิ่นได้คุยได้เจรจากับน้องคนนี้นะคะอยากให้ฟังคำเว้าคำจาของบอสนกพงศกรพี่น้องคะว่าเพิ่นเป็นคนใจดีใจงามส่ำใดค่ะอันดับแรกมาฟังการพูดคุยระหว่างบอสนกพงศกรกับเจ้าของเฟซอวตารสกรพี่น้องคะต้องขออนุญาต บอสนกด้วยนะคะที่จะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนำค่ะพี่น้องคะ
อยากเป็นลูกบุญธรรมพ่อบ่
แม่นจ้ะ
เอาเราอีหลาคือด่าพ่อซั่นน่ะลูก
ขอโทษ
ขอโทษอยู่ปอใด อีหลาอยู่ปอใด
จ้ะ จบป.6 แล้วเรียนกศน.
จบป จบป.6เรียนกศนเอาแสดงว่ามาลำได้ตัวซั่นน่ะ
วันที่16พ่อนกจะมารับบ่
16อันอีหลาสิมาพ่อก็สิไปหาแล้ว
ค่ะ
เสียบ่นี่พ่อบ่เคยโทรหาบ่เคยบอกกับไผเด้นี่บอกกับตัวเด้นี่โทรหาตัวผู้แรกนี่ เพราะว่าโทรศัพท์พ่อบอกไปแล้วบ่ ว่าเป็นเฟซอวตาร เบียงที่เฟซอวตารซั่นน่ะลูก
ถ้าเราเฮ็ดเฟซใหม่ก็ย้าน พ่อนกบ่รับเฟซอีก
เอา อันนี้ตัวเฮ็ดเฟซอวตารตัวทักไปหาด่าผู้นั้นผู้นี้นี่มันแปลว่าหยังพ่อถามกันน่ะ
ข้าอยากเป็นลูก
เพราะว่าอยากเป็นลูก
ค่ะฟังดีๆด้วยค่ะพี่น้องคะ
เอาอยากเป็นลูกก็มาหาเป็นลูกตัวเนาะสิไปหาทักไปด่าอ้ายผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยัง
ฟังให้จบก่อนนะคะก่อนที่จะคอมเมนต์
เขาเดือดร้อนเด้เขา เห็นเราอะเขาก็บ่สำบายใจ FC ก็บ่สำบายใจอีหลาก็เอารูปพ่อไปขึ้นเป็นรูปนั่นรูปนี้อยู่หั่น
ถ้าหนูตั้งเฟซใหม่พ่อนกก็บ่รับเฟซหนูคือเก่า
อิหยังก็ลูก
ถ้าหนูตั้งเฟซใหม่พ่อนกก็บ่รับพ่อนกก็บ่ขอ
เอาลูกก็ตั้งเฟซใหม่ขึ้นมาพอสิรับนี่เราก็เซาเฮ็ดเฟซอวตารไปหาด่าคน
ถ้าสิ16พ่อนกก็บ่มารับอีกคือเก่าถ้าหนูอยากไป
เอาตัวก็เอา ตัวให้พ่อเว้ากับพ่อกับแม่ตัวว่อนตัวสิมานั่น
ค่ะ
เด็กน้อยมันต่อกับผู้ปกครองเด้บ่แม่นสิไปหาได้เลยเด้ลูก
แต่ว่าก็พ่อกับแม่แล้วพ่อนกสิให้เป็นลูกบุญธรรมนำบ่
ก็ให้เป็นตัวเนาะเพราะว่าเว้ากับพ่อกับแม่แล้วให้เพิ่นอนุญาต
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เด้อค่ะพี่น้อง
แต่ว่าถ้าบ่ได้เว้ากับพ่อกับแม่ก็บ่ได้เป็นล่ะลูกเพราะว่า
เนี่ย
เว้ากับตัวมันตัวเป็นเด็กน้อยแม่ลูก อีหลาอยู่ไสนี่ลูก
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเฟซใหม่พ่อนกสิรับอยู่บ่บัด
ลาบอีหลาอยู่ไสลูก
จ้ะ
อีหลาอยู่ไส
อยู่บ้าน
<laughs> บ้านใดล่ะลูก พ่อบ่ได้
บ้านขนุน
ถามมันเพื่อสิไปจับไปหยังเด้พ่อถามซื่อๆว่าอีหลาอยู่บ้านใดพ่อสิได้ไปหาถือ
พ่อนกตั๋วบ่เนี่ย
ตัวจังไดเดี๋ยวนี้โทรหาปานนี้สิตัวจังไดบ่ไปทั่วแท้
เอาอ้ายลีโอคือทักมาอ้ายลีโอคือว่ามานำตำรวจ
โอ้ยไอ้ลีโอก็เขาก็เว้าตามเขาว่าพี่บ้าพิมพ์เนาะพิมพ์บ่รู้เรื่องเนาะ เขาก็จะให้ฮั่นเดียวก็ดีฮั่นเดียวก็ให้เนาะเขาว่า ว่ามันบอกกับพี่บ้าแสดงว่าอีหลาบ่ได้เป็นบ้าบ่ลูก
บ่จ้ะ
แล้วอีหลาอยู่บ้านใดบัดนี้พ่อถามอีหลีนี่อันนี้พ่อบ่ได้ว่าสิไปจับไปหยังนี่พ่อถามบ้านซื่อๆพ่อสิไปหา
พ่อสิมาหามื้อใด
พ่อไปมื้อใดก็ได้เพราะว่าพ่อสิหยุดแล้ว
อิหยังก่อนนะ
พ่อสิหยุดแล้วพ่อไปหามื้อใดก็ได้พ่อสิตระเวนไปหาลูกๆทุกคนนั่นล่ะ อีหลาอยู่ไสอีหลาอยู่อุบลบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อยู่บ้านไหนล่ะลูก
อยากเห็นหน้า
ว่าอยากเห็นหน้าก็สิ เอาหน้าเข้ามากันน่ะ
เอ้า พ่อนกบ่เปิดกล้องติล่ะ
เอา
ค่ะ นี่เฮาบ่สามารถ เฮาบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นหน้าน้องนะคะ ก็เลื่อนลงมานิดนึงค่ะ
อยู่บ้านใด
เป็นการเจรจาของบอสนก
บ้านโนนแคน
บ้านใดก็ลูก
บ้านโนนแคน
บ้านโนนแคน บ้านโนนแคน ตำบลอีหยังลูก
ตำบลบ้านสังทอง
บ้าน เอาสบอชัดๆ กันนะลูก
ตำบลสังทอง
อำเภออีหยังลูก
อำเภอหัวตะพาน
โอ้ อำเภอหัวตะพาน
ค่ะ นี่นะคะ บางช่วงบางตอนที่เฮานำมาให้แฟนคลับ FC พี่น้องได้ฟังค่ะ การเสวนาหรือการคุยของบอสนกพงศกร ซึ่งคุยกับเจ้าของเฟซอวตารพี่น้องคะ ประเด็นบัดที่นี่พี่น้องคะ ประเด็นเรื่องราวมันอยู่ที่การสนทนาของบอสนกพงศกรกับอีหล่าน้อยผู้นี้ล่ะพี่น้องคะ ที่บอกว่าจะไปรับ สิไปรับ สิไปหา สิไปหาอีหล่า สิรับอีหล่าเข้ามา อีหล่าขอเป็นลูกบุญธรรม พ่อนกก็บอกว่า ถ้าได้เว้ากับพ่อกับแม่อีหล่า พ่อก็สิรับมาเป็นลูกบุญธรรมจั่งซั้นจั่งซี้ แม่นบ่คะพี่น้องคะ และ FC บางคนซึ่งบ่ทันได้ฟังการสนทนาของบอสนกพงศกรให้จบก่อนนะคะ บางคนก็บ่ทันเข้าใจว่าเพิ่นเว้าจริงเว้าจั่งใดนั่นแหมค่ะพี่น้อง ก็เข้ามาคอมเมนต์ล่ะทีนี้พี่น้องคะ เข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่า อย่าไปรับเขามาเด้อ สงสารอ๊ะอาย อย่าไปรับเข้ามาเด็ดขาด เพราะว่าเด็กคนนี้อันตราย จั่งซี้พี่น้อง หลายคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งบอสนกพงศกรเพิ่นก็บ่อยากให้ละผู้ใดไปว่ากับเด็กคนนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบน่าเหลือโตนน่ะพี่น้อง น่าสงสารมากค่ะ ให้ขนาดเพิ่นแจ้งความไปแล้วค่ะ ว่าเป็นเฟซอวตาร แจ้งความไปแล้วว่าจะเอาความเอาหยัง แต่พอได้มานั่งคุยนั่งเว้ากับเด็กคนนี้ เพิ่นก็ถอนแจ้งความไปในโตเลยค่ะพี่น้องคะ นี่คือความมีเมตตา ความมีน้ำใจอันดีงามของบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ สิ่งที่สำคัญพี่น้องคะ เดี๋ยวยายสิทธิ์จะเว้าอีกคลิปหนึ่งต่อไปพี่น้องคะ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ยังบ่ได้จบส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวยายสิทธิ์จะเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งต่อไปค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ